นี่เป็นการ Jailbreak PS5 บน PS4 เวอร์ชัน 9.00 นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการ Jailbreak มียังไงบ้างนะครับ ให้เราตั้งค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ Wi-Fi แล้วก็เข้าที่ World Wide Web นะครับ ที่ใส่ es7in1.site นะครับ แล้วก็เลือกตามที่ในวิดีโอเลยนะครับ ให้มัน cache จนครบ 100% นะครับ หลังจากนั้นมันสั่งให้ปิดเบราว์เซอร์นะครับ ให้เราปิดเบราว์เซอร์แล้วก็ออกมาที่ หน้าแรกนะครับ ให้ไปที่ Setting นะครับ ไปปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากนั้นก็เข้า World Wide Web ไปใหม่นะครับ มันจะขึ้นบอกว่าให้เสียบ USB นะครับ รอจนมันขึ้นแล้วนะครับ เราก็เสียบ USB เลยครับ ตามรูปเลยครับ หลังจากนั้นรอจนมันขึ้นคำฟ้องบอกว่า USB ไม่ support อันนี้นะครับ รอจนมันหายเราก็กด O ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด O กด O มันจะเด้งเข้าหน้าเมนูนี้นะครับ เราไปตั้งค่าว่าให้มัน auto run ก่อนนะครับ เนี่ยตามจอยเลยนะครับ ให้เรากด R1 นะครับ ที่ R1 เลือก Cohen 2.4 2.4 Beta 14 นะครับ แล้วก็กด O แล้วกด L1 นะครับ ให้มันสั่ง Auto Run หลังจากที่ run Gohen แล้วนะครับ ให้มันสั่งเป็น Auto Run นะครับ หลังจากนั้นออกมาเราต้องกด O 1 ทีที่เบราว์เซอร์ครับที่ Gohen เนี่ยต้องกดให้มัน jailbreak 1ทีนะครับ กดให้มันมีคำสั่งว่า run ไอ้ Gohen มาแล้วนะครับ รอจนมันหาย ก็กดออกได้เลยนะครับ กด PH เพื่อจะออกมาที่หน้าโฮมเพจหน้าแรกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Setting นะครับ เข้าไป Setting ขึ้นไปบนสุดนะครับ ที่ Go Ahead หลังจากนั้นเราก็ ให้เอาฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์ที่มีเกมนะครับ เสียบที่ USB เลยครับ เสียบที่ USB เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด O เข้าไปเลยนะครับ กด O อีกครับ กด O อีกครับ แล้วเข้ามาเลือกเกมที่จะลงเลยนะครับ เกมที่ผมจะลงเป็น Lies of P นะครับ Lies of P นะครับ ติดตั้งจนเสร็จนะครับ ติดตั้งจนเสร็จ หลังจากติดตั้งเสร็จเราก็จะสามารถเล่นได้เลยนะครับ ถ้า ต่อไปถ้าเกิดไม่เข้าใจยังไงก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายไว้ตอนท้ายนะครับว่า มี เบอร์ไลน์ของผมครับ ติดต่อผมได้ที่ Line ID นะครับ Chalee P แล้วก็หรือ Line เป็นเบอร์โทรผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากรันเสร็จนี้เราก็เข้าเกมได้เลยนะครับ อันนี้เข้าเกมไปเรียบร้อยนะครับ เข้าเกมไปแล้วก็เล่นเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวพอเข้าเกมได้เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ มันเล่นได้แน่นอนครับ เมนูตัวนี้นะครับเป็นเมนูของ PS5 นะครับ เขาใช้รันใน PS5 แต่สามารถใช้ รันในเอามาใช้รันกับ PS4 เวอร์ชัน 9.00 ได้นะครับ เนี่ยเข้าเกมได้ก็เล่นได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่า PS5 ตอนนี้มันจะหาเฟิร์มแวร์ที่จะมาเล่นได้ต้องเป็น 403 ถึง 451 คงหาได้ยากครับ ผมเลยลองมาสาธิตการรันใน PS4 เวอร์ชัน 9.00 ให้ดูนะครับ ถ้าเผื่อไม่เข้าใจยังไงสอบถามผมได้ที่ Line ID Chalee P นะครับ หรือว่าเบอร์โทร 0853593